เพื่อนเอาไปละกิน
มาคุณจันมาใส่ถุงมือมาเลยที่รัก
มาก่อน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 แป๊วมาก่อนมาก่อนฟังสูตรก่อนนะครับ
ถุงมือมาสร้างภาพนั้น
นี่แป้งข้าวโพดได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้แป้งนะ
อันนี้ดูนะคะ เปิดเอกสารหน้าที่
แป้งมันฮ่องกง
23 นะคะ ส่วนผสมของน้ำราดหน้านะคะ ก็มีแป้งมันฮ่องกงสองถ้วย แป้งข้าวโพดหนึ่งถ้วยอาทีรวมกันค่ะค่ะ แล้วก็จะมีอ่าซอสปรุงรส6ช้อนโต๊ะ
นั่นนะหกช้อนแล้วฮะ
เทลงค่ะ
หกช้อนนะครับ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ ถ้าใครชอบหวานนะคะ สัดส่วนก็อยู่จะอยู่ที่ 150 กับถึง 180
ปูอันนั้นออก
ถ้าใครชอบหวานสามารถใส่ได้ถึง 180
โอ้ แค่นี้ก็หวานแย่แล้วเนี่ย
อืมนะคะ
หึ
แล้วก็ซีอิ๊วขาว
น้ำตาล ตัวปูนจะแช่น้ำหรือใส่ไง
เอาปูนแช่น้ำ
นะคะ แล้วก็แบะแซ
ปูนปูนแดง
แบะแซตัวเนี้ยปกติแบะแซเราจะใช้ทำอะไรคะ
ทำกะละแม
อ่ากะละแมเป็นพวกขนม
ฮัลโหล
ทำท็อฟฟี่
แบะแซตัวเนี้ยเราใส่เพื่อให้ตัวน้ำราดหน้าของเรามีความเงา
ว่าไง เออ
ใสหรือเงา
เงานะคะเวลาที่ของเชื่อมเราอยากให้เงาเงาสะบัดตัวนี้ลงไปนิดนึงเงาวิบเลย
ไม่อยู่มีอะไร
แล้วตัวนี้ก็เหนียวด้วยไม่ใช่เหรอคะ
เหนียวค่ะ
อ๋อ
สักครู่หนึ่งเข้ามาแล้วเธอจะมาถึงว่าบอกเฮียมายืนทำอาหารอยู่ขึ้นจักรยาน
มีรสหน่อยค่ะมีรสหน่อย มาละลายใส่นี้ก็ได้มาละลายใส่นี้เลย
เออเออเออถ้าเข้าไปถึงแล้วบอก
ละลายใส่นี้เลยค่ะ
โหรีบมาก
เออถ้าจะมาเอา เอ้ามันก็เลิกงานพอดีเอางี้แล้วกันไปบ่ายโมงป่ะ เออเอางี้เนาะ
อืม
มาโอเค
อืม
ตอนตักเราไม่ได้ใส่นี่เลยเนาะ
ผมข้างล่าง
ตอนตอนตักต้องแบบ
อยากมัดผมแบบเขาไอ้ลูก
ต้องตวงแล้วก็มาใส่ภาชนะที่เราจะใช้เลยอ่ะ
มันละลายยากเนาะจานอย่างนี้เราใส่ต้มได้ไหม
ติดถุงมืออะไรทีนะ
ใช้น้ำร้อนผสมก็ได้ค่ะ
มันจะได้ละลายดี
อืม
อ่า น้ำร้อนผสม
รสชาติไม่เสียแล้วฮะ
ไม่ค่ะ เราก็ลดสัดส่วนของน้ำหนึ่งถ้วยออกสิสมมติว่าเราใช้น้ำร้อนสองช้อนโต๊ะเราก็ตักน้ำหนึ่งถ้วยออกสองช้อนโต๊ะ หมดไหมที่รัก ไม่หมด โอ้ยน้ำหลวดไหลอยู่ในนี้ด้วย
เต็มเลยโอ้ย
ละลายยาก
มันต้องให้ละลายใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรานวดไปมันก็จะละลายขึ้น
นวดแขนค่ะมันติดถุงมือเนี่ยนะคะ
ขอใส่เพิ่มนิดนึงนะคะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเทลงไปผสมนวดกับแป้งเลยค่ะ
ออกไหม
อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนผสมของน้ำราดหน้าหมูหมัก
เพราะว่าไปเจอน้ำเย็นเลยเนาะ
ค่ะเพราะจริงๆโดยไม่ต้องใช้น้ำเย็นหรอกน้ำธรรมดาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเทลงนู้นเลยค่ะ
บางส่วนติดโต๊ะติดก้น
แล้วก็นวดเลยค่ะโอ้บางส่วนติดด้วย
ติดเต็มเลย
เดี๋ยวเอามาช่วยนิดนึง
อะไร
แบะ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 เดี๋ยวมันจะ
หยอดเลย
เวเวลาที่เราจะใช้
ไม่หวาน เหนียวระหว่างแบะแบะกว่าจะเคี่ยวได้
ภาชนะจะต้องเปียกน้ำนิดนึงนะคะ
เคี่ยวพะโล้ได้อย่างนานเคี่ยวขนม
เอามือเอามือหยดหน่อยค่ะ แบะเซเพื่อความเงา เวลาทำเต้าถึงฮิมาลัยนะ ใส่ของเชื่อมนะ เงาวิ่งเลยอะ
อืมอืมอืม
ความเงา
ผมไปติดอยู่คน
ถ้าเกิดใส่ลงไปในน้ำเชื่อมเอาเทืองมาเหรอคะ
ใส่ในของเชื่อมถ้าอะไรก็ได้ที่คุณต้องการให้เงา คุณสามารถใส่ได้หมดเลย
ให้มันดูให้มันดูดีหน่อย
ค่ะให้เงา เพราะฉะนั้นสังเกตไหมทำไมเราไป
ไม่ต้องละลายน้ำก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะ อันนี้อะไรดำๆคะแมลงป่ะ
แดงนะ
แมลงป่ะแมลงแมลงมากับแป้งแน่เลย
มันเป็นโปรตีนครับ โปรตีนทางเลือกตอนนี้อเมริกาเข้ามังนิยม
อ๋อใช่ไหม ขอไม่เลือกได้ไหมะ
ถ่าย ดันถ่ายด้วยนะอันเนี้ย
ขอไม่เลือกได้ไหมยังมีชีวิตอยู่เลยคุณใหม่
ได้ไหมคะ
โอ้ยอาจารย์
วันนี้วันพระ
ไม่
ยังมีชีวิตอยู่เลย
อาจารย์ วันนี้วันพระ
งั้นไอ้ของหวานเชียงสีจีนอ่ะ
โอ้ปล่อยปล่อยปล่อย
อาจารย์จะช่วยแมลง
ช่วยชีวิตเขาไงคุณใหม่วันนี้เป็นพระ
อาจารย์ วันพระด้วย
เราเข้าไปปล่อยต้นไม้ดีกว่า
นี่ไงเจอเจอคนใจบุญเหมือนกัน
ซอซอโอเคครับ
ใจบุญหนักกว่าอีกคุณใหม่ค่ะอุ้ยมีแล้วค่ะ
เอาน่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ไม่ต้องหลับต้องนอนเลยวันนี้คุณ
ไม่ต้องนอน ไม่ต้องนอนครับทำเอกสารต่อเลยอาจารย์
ใช่ไหมมีอนาคตว่าจะได้พิมพ์สูตรต่อคืนนี้
ถ้าอย่างนั้นเราเราทำเสร็จแล้วเรากรองได้ไหมคะเผื่อมีเศษอะไร
ได้ค่ะได้อืม
ก็เจ้านี้ก็ถนัดกองกล้องทุกอย่างเลย
กรองทุกอย่าง
อืมอันนี้เดี๋ยวเราก็พักแป้งเอาไว้นะคะ ให้แบะเซเขาละลายนิดนึงแล้วเราก็พักแป้งเอาไว้นะคะ
วิธีทำให้แบบแซละลาย
ต่อไปนะคะก็จะมีเต้าเจี้ยวโขลกกับกระเทียมนะคะ เต้าเจี้ยวเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยกระเทียมเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงแล้วก็โขลกเลยค่ะ เพราะตัวนี้เราจะไว้ผัดตอนที่เราทำน้ำราดหน้านะ
เต้าเจี้ยวโขลกแต่กระเทียมเต้าเจี้ยวยี่ห้อไหนอาจารย์เดี๋ยวผิดยี่ห้ออีก
เอาอันเนี้ยค่ะ
อ๋อ
กระเทียมไทยมีค่ะ
ไม่ใช่กระเทียมไม่ใช่เต้าหู้
อันนี้ไม่ต้องแช่ใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่แช่ค่ะ
อาจารย์ตวงด้วยด้วยถ้วยนี้เหรอ
แต่ชิมแล้วดูสิ
เออเพราะว่าคนหา
อะอันนี้ก็ได้ค่ะ
คนยิ่งหากินเยอะยิ่งหาของกิน
รสชาติเป็นไง หวานไหม ไม่ค่อยหวาน ถ้าคือถ้าถ้าถ้าที่ถ้าชอบหวานจริงๆอะสูตรมันอยู่ที่ร้อยแปดสิบอะลองแตะรสชาติดูนะคะ จะได้รู้รสว่าประมาณไหนน้ำราด
อันนี้มันยัง
แบะแซค่ะ ตัวแบะแซยังไม่ละลายค่ะ ก็เดี๋ยวใส่ภาชนะแรปเอาไว้นะคะ ไม่หวาน เค็มแต่ไม่หวาน แต่ถ้าถ้าใครชอบหวานสามารถเพิ่มได้อีก
อันนี้พักพักไว้นานไหมครับแป้ง
30 กรัมอืมค่ะ
พักแป้งไว้นานไหมครับ
ก็ตัวนี้ก็คือเราสามารถจะทำต่อได้เลยอืม
อาจารย์กระเทียมกี่ถ้วย
น้ำราดหน้า เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะเดี๋ยว
ยังไม่เห็นกระเทียมเลยค่ะ
เอา
ไปโขลกกับกระเทียมค่ะ เดี๋ยวไปโขลกกับกระเทียม
งั้นลงลงครกเลยค่ะ
กระเทียมอยู่ในนี้ป่ะ นี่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 
เดี๋ยวโขลกกระเทียมก่อน โขลกกระเทียมก่อนค่อยไปลงครกดีไหม
ค่ะเดี๋ยวโขลก
คกคกมีพริกไทยอยู่นะครับ
ไม่เป็นไรนะตัก
ตัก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 
ตักแล้ว
เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ
ช่างมันไม่เอา
ทำอะไรซอส
น้ำเต้าเต้าเจี้ยวกับกระเทียม
เพราะตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาไว้ผัด
กระเทียมอยู่ไหนล่ะ เอากระเทียมมา
ตัวนี้เราจะไว้ผัด
กระเทียมอยู่ไหนล่ะ
อืมอันนี้เราจะไว้ผัด
นี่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 
พี่จันครับ
กระเทียมล้าง
คว่ำคว่ำแล้วขูดขูดกระเทียมออกให้หน่อยเพราะเดี๋ยวต้องตำ
นี่ใบเตยนี่
ไอ้นั่นพริกไทยพริกไทยพริกไทย
เต้าเจี้ยวกับกระเทียมอ่าครับ
น้ำซุปสูตรนี้เรา
อันอันนี้ลวกเหรอ
ใช้ได้เลย
adapt adapt ใช้
ต้องถามอาจารย์น่าจะลวกกับน้ำมันพืช
อาจารย์อาจารย์ในนี้ลวกเหรอ ผมไม่อยู่พอดี
ค่ะ ลวกค่ะ ลวก
ลวก
ลวกกับน้ำมันพืชป่ะครับ
ค่ะลวกใส่น้ำมันพืชใส่น้ำตาลใส่เกลือค่ะ
ลวกใส่น้ำมันพืชน้ำตาลเกลือ
แล้วนี่ก็คลุกเท่าคลุกซีอิ๊วเฉยๆเหรอฮะ
ปรุงซีอิ๊วแล้วก็เอ่อซอสปรุงไอซีอิ๊ว
แล้วก็น้ำมัน
แล้วก็น้ำมันงา
คลุกซีอิ๊วกับน้ำมันงา
นี่คลุกซีอิ๊วน้ำมันงาผมไม่อยู่พอดีเมื่อกี้เราซื้อของ
อ่ะอันเมื่อกี้หรือเปล่าจะทำกระเทียมใช่ไหม
ต้องถามก่อนเวลาผสม
อันนี้
ค่ะ
ผสมผิดจะโดนกระดูก
เหลือกระเทียมตวงหรือยังคะกระเทียม
ตวงแล้วค่ะตวงแล้วเหลือเหลือรอ
ตวงแล้วค่ะ เดี๋ยวรอ
อ่าโขลก
โขลก
รอครก
เลยค่ะโขลกเลยค่ะ
เดี๋ยวรอครกครกครก
มาแล้วครับ
นะ
ตอนที่
ก็โขกเป็นไม่เป็นไร
เอ้ยเหมือนเมื่อกี้เห็นใคร
กระเทียมทั้งเปลือกเลยนะครับ
ใส่ในเกลือใส่น้ำตาลปี๊บ
กระเทียมทั้งเปลือกนะครับ
จากข้างนอกจากข้างนอกคุณครูใส่สองมาตรฐาน
แกะเปลือกหน่อยก็ได้นะครับ
อยู่ข้างในก็มี
ครับ
อันนี้น้ำว่าไปอันนี้เอาไว้ผัดป่านนี้โดนดูแล้ว
โดนตีมือหักเลย
เดี๋ยวตีเลย เนี่ยมา
แป้ง
คุณหมายตัวนี้คือหมูที่เราหมักนะ หมูที่เราหมักอยู่ในนี้นะ
หมักอะไรฮะหมักอะไรมาเนี่ยหมักอะไรมา
ครับ หมูหมูตัวนี้หมักมาแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
หมักอะไรมา
หมักมาแล้วหมักในสูตรเลยค่ะ
แปะ
ตามสูตรเป๊ะเลยค่ะ
อ๋อกลัว
สูตรหมักหมูอยู่ตาม
ตรงนี้แหละตอนที่
กลัว
สองหนุ่มไปซื้ออะไรกันนั่นแหละ
อ๋อครับ
ผมนึกว่ากลัวเพี้ยนก็เลยหมักมาก่อน
ไม่ค่ะไม่
สูตรหมักตามในตำราเลยนะครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีหมักมาก่อนค่ะ
หมักแล้วแช่เย็นไว้
เพราะว่า เปลี่ยนสูตรตลอดไง
มาสดๆเจอหมูพระเหมือนเดิมค่ะ ใช้ใช้น้ำใสส้ม
มาเหมือนเดิมเจอหมูเป็นพระเหมือนเดิมค่ะ
ไอ้น้ำส้มสายชูล้างเหมือนเดิม
เราได้ของแท้
อันนี้แป้งหอยทอดนะ
ครับ
เต้าเจี้ยวค่ะ
แป้งหอยทอด
ใส่
ขึ้นไว้แล้วก็
เอาใส่ค่ะกระเทียม
น็อกน้ำเย็น
ยังไม่แหลกเลย
เม็ดสีแบบนึกว่าเต้าเจี้ยวธรรมดา
เต้าเจี้ยว ไม่เต้าเจี้ยวรุ่นนั้นอันนั้น เต้าเจี้ยวธรรมดาไม่ใช่ไอเม็ดไม่ใช่อันเม็ด
ค่ะโขลกเลยค่ะ
อันมุ่นอันมุ่น อันละเอียดอันละเอียด
อันเค็มอ่ะอันเค็มอันเค็ม
อันนี้เขาเรียกเค็มใช่ไหมคะ
อืมอันนี้เค็ม
จริงๆ ตัวเนี้ยใส่ได้อีกสามสิบจะพอดีเลย
น้ำตาลใช่ไหมครับ
ใช่แต่ไม่รู้ว่าที่นี่ถ้าชอบหวานไม่ชอบหวานเดี๋ยวเราค่อยปรุงเพิ่มได้เพราะบางคนชอบหวานบางคนไม่ชอบ
ผมไม่กินหวาน
หวานแล้ว
ถ้าไม่เพราะว่าบางที่แล้วแต่ที่ เดี๋ยวมันไปเจอน้ำซุปอีก
รสเอาใครชอบหวานก็ไปใส่น้ำตาล
ครับ
แต่น้ำราดหน้าหลายๆที่หนูว่าเขาทำออกหวานหวาน
อาจารย์แค่นี้พอไหมแหละแค่นี้พอไหมหรือยังไง
บางทีเขา
จะ
คน
ลูก
ให้แหลกแค่
ทั่วไปชอบ
ลูกลูก
ไหนฮะ
หวานไง
ลูกค้าติดหวานเนี่ยครับลูกค้าติด
ใช่
อุ้ยอยากไปค่ะต้องละเอียดอีกหน่อย
หวาน
เอาอีกหน่อย
ค่ะ
กลัวมันไม่เป็นเบาหวานไงเคยเติมใหญ่เลยว่ะ เพราะอย่างว่ากิน
ราดหน้าบางครั้งหลาย ๆ ที่บางครั้งเราไม่ต้องปรุงเลยยังได้เลย
ใช่กระทะเลยค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะได้ผัดเส้นละ
แถมใส่น้ำส้มตัดหวานอีก